สวัสดี ตัวฉัน นานๆทีที่ฉันเจอตัวฉันที่เป็นตัวร้ายนะ มาทำอะไรที่นี่ <laughs> แกรู้ถึงความอันตรายของแขนถ้าเกิดมันประทุขึ้นมาใช่ไหมล่ะ จะให้แกจัดการเรื่องนี้ก็ได้แต่ว่าแกคงรู้มันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแกทำพลาดใช่ไหม เฮ้อ ฮ่าฮ่าฮ่า
ฝึกมาเป็นปีไม่ได้มาฆ่าไก่อย่างแก
ชิบหายแล้ว ไว้โอกาสหน้า เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย ฉันฉันอธิบายได้นะ อย่างน้อยฉันก็ได้แขนมานี่ไง ตัวจุดพลังของมันไม่สนแขนงี่เง่านั่นหรอกใส่หัวไปได้แล้ว ได้ให้ฉันเห็นหน้าอีก อืม ฮะ
ให้แห่หวัดดีไก่แดง
ฮะ
<laughs>
อ๋อ
ฮะ
ตายอย่างวะ
ว้า
คงจะไม่เท่าไหร่หรอกมั้ง
นั่นมันแขนเจนี่นะบโอทารุของเริ่มแผนว่าไง
ฮะ
อ้า
ฮ่า
เฮ้อ เออ
ฮะ
ฮ่า ตายแล้วสินะ แม่ง
มันตายแล้วจริงใช่ไหม
เชี่ยชิบหายละเออ เออเออ กูจะฆ่ามึง อ้า
อืม
เฮ้อฮ่า ไปจากที่นี่กัน
ถึงเวลาต้องไปแล้วเหรอเนี่ย อืม ฮะ นี่แกนะ อ๋อ มาตัดหัวคนที่ไม่รู้จักนี่คืออะไรกันฮะ คงไม่น่าเบื่อแล้วสินะ <laughs>